สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไปสียายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ ตำลาวท่านแรกคือไผว่าซั่นแนวทางของตะวันทอแสงเนาะจ้ะตำลาววันนี้ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นมีเลขดึงเอ่อเลขเด่นอยู่ที่ศูนย์ศูนย์กับสองเนาะแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะมีศูนย์เอ่อศูนย์สามศูนย์หกสองสามสองแปดสองสองห้าแปดเจ็ดหกนะจ๊ะอ่ะพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ตรวจจาดนำเพิ่นได้เนาะ ช่วงนี้เลขหลายสำนักหลายอาจารย์บ่ค่อยมีเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเอ่อคนไทยหัวใจสิงห์เด่นเจ็ดกับแปดงวดที่แล้วเด่นสองกับสามมาสองเนาะงวดนี้ยี่สิบเก้าเมษายนว่าซั่นเด่นเจ็ดกับแปดเนาะจ้ะ อ่ะสองตัวสามตัวเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของคนไทยหัวใจสิงห์เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่เนาะพี่น้องอ่า น่าจะเป็นหนุ่มสุรินทร์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นอ่าสอง แปดเก้าห้าอ่าแปดห้าเก้าเนาะจ้ะสองตัวเน้นแปดเก้าห้าเก้าศูนย์แปดสี่แปดเนาะจ้ะตามลาวมื้อนี้เน้นแปดเก้ากับห้าเก้าศูนย์แปดเท่านั้นล่ะพี่น้องว่าไปตามสูตรเพิ่นถ้าเบิ้ลก็หกหกพะนะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาละค่ะแอดแวนเนาะเด่นสี่ว่าสั่นพี่น้องมื้อนี้เพิ่นบอกว่าเน้นที่สุดคือสี่หก จัดสี่ห้าสี่ศูนย์สี่เก้าสามตัวเก้าสี่หกว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของยายไพเนาะค่ะเมื่อเมื่อเมื่อนั้นยายไพเข้าเมื่อเมื่อเมื่อวันนั้นยายไพเข้าอยู่ที่เด่นเจ็ดเนาะค่ะวันศุกร์เนาะมาเจ็ดแปดงวดนี้ยายไพเด่นหนึ่งนะจ๊ะ ยายไพเด่นหนึ่งพี่น้องเพิ่นบอกว่าหนึ่งเจ็ดอันเด่นหนึ่งก็เจ็ดเนาะจ้ะมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเอา หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งสามเนาะจ้ะชุดวินมีอยู่ที่เจ็ดหนึ่งสามแปดสี่เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดวันชัยเนาะแอดวันชัยแล้วบอกว่าเด่นสี่กับเก้านะคะเต็มชุดเต็มเพิ่นเทียบหน้าจอเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของแอดวันชัยตำราวันนี้เนาะ พิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องมักตัวใดกระจวดบ่มักกะผ่านเนาะ เอาต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มรำชีเด่นหานะคะพี่น้องคะห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ดและห้าแปดนะจ๊ะศูนย์สี่ห้าว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มสุพรรณว่าซั่นพี่น้องจ้าหนุ่มสุพรรณเราบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่ห้ากับหกเนาะจ้ะห้าสาม ห้าสี่ หกสามและหกสี่ อ่าของแท้เด้พี่น้องแต่ไพ่ลบออกก็คือถ้าบ่เอาลบมันก็ บอกตรงเลยว่ามันผิดกฎเนาะพี่น้องเนาะก็เลยต้องลบออกเนาะจ้ะเพราะก็จะว่าบ่แม่นของแท้ว่าซั่นของแท้เด้อพี่น้องไม่ว่าจะลงในไหนนะจ๊ะเนาะ ลงของหนุ่มสุพรรณของแท้เลยถ้าอย่าไปลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คัดบักอย่างดีพี่น้องจ๋าจังเอามาลงให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเสือสั่งฝ่าชุดเน้นอ่าตำล่ามื้อนี้เก้าหกศูนย์เจ็ด เก้าห้าศูนย์หก อ่าศูนย์ห้า หกศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์หกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักหำน้อยเด้อพี่น้องเด้อแอดบักหำน้อยเราว่าเด่นเก่านะจ๊ะเด่นเก่าสองชุดวินอยู่ที่สองสามสี่เก้านะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดมีเนาะแอดมีให้มาแอดมีบอกว่าเด่นหนึ่งเนาะจ้ะหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง เอ่อเอ่อ ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะขอโทษขอความแจ้งเตือนนะคะพี่น้องคะมาหลายมากเลยเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอ่า แอดซูเปอร์แมนเนาะงวดที่แล้วเข้าเจ็ดแปดเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าอ่าศูนย์เก้า หนึ่งเก้า หกห้าว่าสั่นพี่น้อง พิจารณานำเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขดับดับพี่ตูนดับบนห้าดับล่าง ดับบนห้าดับล่างสองเนาะค่ะ มื้อนี้เลขวิ่งบ่มีเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะ เลขวิ่งพี่ตูนบ่มีนะคะพี่น้องค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นแปดกับเก้าเนาะจ้ะฟันเก้านะคะพี่น้องเอาชุดเน้นเพิ่นฟันเก้าสี่สี่เก้าเนาะจ้ะเนาะตัวรองสี่แปดแปดสี่เอาพี่น้องคือเขามาหลายแท้ ทั้งเพจเนาะพี่น้องทั้งเพจขอความหลายมากตอนนี้เนาะจ้ะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ยายไพทั้งเพจเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของไพ่ตาเทพเนาะเพิ่นขอความขอมามันก็ต้องเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ อ่าไพ่ตาเทพเพิ่นบอกว่าเด่นแปด ห้าแปด แปดหก แปดศูนย์ หกห้าแปดและศูนย์ห้าแปดเนาะจ้ะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนักคำนวณบ้านนอกเนาะตำราวันนี้ว่าสั่นงวดที่แล้วเราเด่นเจ็ดแปดเก้างวดนี้แปดเก้าศูนย์เนาะจ้า แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดสายฟ้าเนาะ แอดสายฟ้าให้มาพี่น้องจ้า แอดสายฟ้าแล้วบอกว่าเด่นสองกับสามเนาะมื้อนี้เน้นสองเก้ากับสามเก้าเนาะจ้ะมักอาจารย์ท่านใดค่อยแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางพี่น้องก็ต้องมีเนี่ยเอ่อพี่น้องก็ต้องมีคนที่มักที่ถูกใจอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยแคปหน้าจอคันบ่ได้มาให้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าเพิ่นบ่ลงมาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางขอกอดฝันตำราวันนี้ยี่สิบเก้าทับสี่ทับหกเจ็ดเนาะจ้ะเด่นหากับสี่เนาะเน้นหาสี่ห้าหนึ่งสี่ศูนย์หกศูนย์แปดแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะจ้ะหนักๆก็คือหกหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะสำหรับแนวทางแอดขอกอดฝันพะนะพี่น้องจ้ะพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ ละอ่อนเหนือเนาะพี่น้องเนาะ ละอ่อนเหนือเนาะค่ะเพิ่นให้มามาเบิ่งค่ะพี่น้องสิขยายให้เบิ่งอยู่เด้อพี่น้องอย่าฟ้าวด่ายายไผเด้อ มาเบิ่งค่ะขยายให้ดูแล้วว่าซั่นงวดที่แล้วเข้าแปดเจ็ดเนาะค่ะงวดนี้เราบอกว่าสองสาม สองเก้า สองศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าอ่าสามเก้าและสามศูนย์มักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นตัวนั้นเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะข้อคนคนสูตรยังบ่มีนะคะพี่น้องค่ะเอ่อข้อคนคนสูตรวันนี้ไม่ได้มานะคะเพิ่นยังบ่ทันได้ลงนะคะพี่น้องยายไผเบิ่งอยู่เพิ่นยังบ่ทันได้ลงเนาะจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังลาวเด่นหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเน้นหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้านะคะ ศูนย์หนึ่งสามว่าซั่นต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดดาเนาะค่ะแอดดานี่รูดแม่นได้พี่น้องรูดแปดกับศูนย์เนาะจ้ะเน้นนะจะเน้นที่สองสาม ศูนย์สามเบิ้ลแปดแปด สามสาม ศูนย์ศูนย์เนาะจ้ะ อ่าสองแปดศูนย์เนาะค่ะเนาะสองแปด สองศูนย์และเอ่อแปดศูนย์นะคะสำหรับแนวทางของแอดดาเนาะผู้ใดมักกระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะแอดรัชนกบอกว่าเอาอีหยังเนาะพี่น้องก็คือมาดีแท้เพิ่นบอกว่าสองสี่เก้าหนึ่ง สองสี่เก้าเก้า สองสี่เก้าแปดอ่าสี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าเก้า สี่เก้าแปดเด่นสี่กับเก้า เก้าหนึ่ง เก้าเก้า เก้าแปด สองอ่าสองสี่และเก้าสี่มื้อนี้แนวทางงวดที่แล้วเขาเจ็ดแปดเนาะสำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้อ่าแอดเซียนพยัคฆ์ด้วยพี่น้องอันนี้เซียนพยัคฆ์นะคะพี่น้องคะเซียนพยัคฆ์บอกว่ารูดสี่กับสองได้พี่น้องมื้อนี้เด่นสี่และสองเนาะสี่สอง สี่ห้า สี่แปด สี่เก้า สองสาม สองห้า สองเจ็ดและสองแปดสำหรับแนวทางของเซียนพยัคฆ์เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่ารูดศูนย์มื้อนี้ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้าอ่าห้าศูนย์สี่เนาะค่ะสำหรับแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์ ซอต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะลุงนินบอกว่าเด่นงวดนี้งวดที่แล้วเด่นแปดงวดนี้เด่นหนึ่งเนาะค่ะ เด่นหนึ่งนะจ๊ะสำหรับแนวทางของลุงนินเนาะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอ่าลุงนินนึกกันแต่ว่าเลขเด่นเด่น ชุดเต็มเพิ่นนะจ๊ะเด่นหนึ่งก็หานะจ๊ะเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดเอ่อหนึ่งเจ็ดเก้าเนาะจ๊ะหนึ่งสามอ่าหนึ่งห้าสองศูนย์ เจ็ดห้าเจ็ดเก้าเก้าห้าถ้าเบิ่นกะหนึ่งหนึ่งกับอ่าห้าห้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดไนแอดไนบอกว่าอันนี้เป็นเลขตารางเอาไปจับมาเดอร์เด่นอยู่ที่เจ็ดเก้าศูนย์สี่เนาะจ้ะเบิ่นซีซีศูนย์สี่สี่ว่าสั่นเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้ะมาเบิ่งจุดตัดเพิ่นเนาะศูนย์สี่เจ็ดสี่เก้าสี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เก้าสี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่เก้าสี่หลูดสี่สำหรับแนวทางของแอดไนเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง สายด่วนแอสตางน้องนุ่นเนาะตำราวันนี้เน้นๆหกสองห้าอ่าสองห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าสองอ่าห้าหนึ่งสองห้าหนึ่งหกหนึ่งสองหกระวังหนึ่งแปดกับสองหนึ่งนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอสตางน้องนุ่นเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดการ์ตูนหรือว่าแอดวัดราพรเนาะเด่นศูนย์กับหนึ่งศูนย์สามศูนย์หกหนึ่งสามและหนึ่งหกนะจ๊ะมาเบิ้งสูตรนี้ค่ะพี่น้องคะตำราวันนี้งวดที่แล้วเข้าเจ็ดแปดงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่เก้าสี่ เก้าแปด สามสี่และสามแปดนะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอีกสูตรหนึ่งอันสูตรเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพใหม่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า